สวัสดีครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว <laughs> สวัสดีพี่น้องทาง E-Saan เนาะครับเนาะ ได้ข่าวว่า มีการ กลับข้างพลิกขั้วกันแล้วนะครับ ก็ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับสำหรับผมก็คิดว่ามันสิเกิดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนาะทีนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ มันก็เกิดจากที่ว่า พรรคก้าวไกลนะครับ ได้มาได้คะแนนมาอันดับหนึ่งมันก็เลยเกิดการผิดพลาดเนาะเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาจะร่วมรัฐบาลกับพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง ตอนนั้นพรรคได้อันดับหนึ่งของเขาก็คือเขาหมายถึงพรรคเพื่อไทยเนาะแต่พรรคเพื่อไทยได้บ่ได้อันดับหนึ่งก็มีการต่อรองกันอยู่ แต่ทุกอย่างก็ประกาศไปชัดเจนว่าไม่เอานู่นไม่เอานี่บ่เอาลุงบ่เอาหยังเนาะครับ แต่สุดท้าย ผมก็บอกแล้วว่าสุดท้ายเขาก็สิประกันกลับคำแหละครับ เพื่อให้ประเทศมันเดินไปได้นะ ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้แต่มันก็เสียความรู้สึกของประชาชนเนาะ สำหรับผมเนี่ยก็เปลี่ยนมา แต่ก่อนก็เลือกเพื่อไทยเนาะครับก็เปลี่ยนมาเลือก อ่าพรรคก้าวไกลวังวัง เลือกตั้งครั้งสุดท้ายนี่เนาะครับ ก็บ่เสียใจครับนะแต่ก็คิดฮอด ผมในฐานะคนเสื้อแดงคนหนึ่งนะครับก็คิดฮอดพี่น้องเฮา ที่ ได้ล้มหายตายจากไปเก้าสิบเก้าคนนะบาดเจ็บอีก สองพัน กว่ายังบ่ได้รับความยุติธรรม ก็ทีนี้ถ้ามันรัฐบาลมันตั้งมาแบบนี้นะครับเพราะว่า รัฐบาลฝากหนึ่งก็เคยฝ่ายรัฐบาลฝากหนึ่งก็เคยพยายาม บ่ไปพูดถึงเรื่อง บ่เว้าถึงเรื่องของคนตายเก้าสิบเก้าศพนี่นะ มันก็โอกาสที่มันสิรื้อฟื้นขึ้นมามันก็ยากนะครับ ก็ให้ตั้งรัฐบาลสำเร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องนี้มันอาจสิดีขึ้นก็ได้นะ นี่แหละครับการเมืองประเทศเฮา บ่คือไผในโลกเนาะครับ ก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องของผมแหน่เด้อครับนะ สิได้ฮู้ว่ามีคนเบิ่งอยู่นะครับส่วนเรื่องเงินเรื่องทองผมก็ บ่ได้อันนั้นคำนึงปานใดนะครับแค่อยากสิเว้าอยากสิเฮ็ดเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ต้องไปเฮ็ดงานก่อนสวัสดีครับ